ค่ะช่วงที่2ของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะเรากำลังพูดคุยอยู่กับนายแพทย์สิทธวีแล้วก็คุณนพกิจนะคะเพราะว่าสองท่านนี้สร้างองค์กรพันล้านแต่ดิฉันสนใจอีกช้อยหนึ่งก็คือสินค้าไปด้วยกันหรือเปล่า
ครับ สินค้าของ Successmore ทุกรายการเรียกว่าใช้
ค่ะ
หลักคิดก่อนว่าเราตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายในกลุ่มไหนแล้วออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมาถูกต้องครับ
ต้องตรองก่อน ตรึกตรองก่อนที่จะออก
ทีม marketing ต้องทำงานหนัก
อ๋อค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์ความต้องการได้จริงหรือเปล่าแล้วค่อยมาพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกๆรายการเนี่ยต้องเรียกว่าอยู่ในระดับที่แข่งขันกับ สินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาดในระดับโลกได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วเราต้องเหนือกว่าหรืออย่างน้อยที่สุดเรียกว่าต้องเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บจึงเรียกว่าทำการ ทดสอบกับ focus group เพื่อดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงได้ตามนั้นจริงไหม
อืม อืมอืมค่ะค่ะ
เพื่อได้แล้วถึงออกแบบออกมาและจำหน่าย
อืม
แล้วผลิตภัณฑ์หลายรายการของเราที่มียอดขายในระดับที่สูงมากๆนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าไฟโตวี
อืม ค่ะ อร่อยมาก
ถือว่าเป็นอร่อยมากเป็นตัวที่ดีท็อกซ์
<laughs> ค่ะ
เพราะความที่คนไทยหรือคนอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทานพวก
อ่าฮะ
เนื้อสัตว์เยอะ
โอ
ผัก้ผลไม้ทานน้อยลงเมื่อเทียบกับรุ่นคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราทำให้มีปัญหาในเรื่องของท้องผูกขับถ่ายไม่สะดวกบางคนหลายวันขับถ่ายครั้งหนึ่งแล้วไฟโตวีตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี
ย่อยยาก ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวละลายได้ไหมคนบ้านเราทานข้าวเหนียวทานของปิ้งของย่างเยอะมากเลย
ครับทานข้าวเหนียวทานของปิ้งปิ้งย่างย่างทอดทอดทำให้ถ่ายท้องยากไฟโตวี1ซองเนี่ยทานคืนนี้รุ่งเช้า
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลา 8-12 ชั่วโมงระบายออกหมดเกลี้ยงเลย
เอาอยู่นะ
คือไม่จำเป็นต้องไปหาคุณหมอ
เอาอยู่ ครับ
ครับ
ไป
โอกาสที่จะไป
ใช้กระบวนการ
ดีท็อกโดยการสวน
เสียเวลา
ด้วยกาแฟสวนลำไส้เสียเวลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายแต่อย่างนี้1ซองเนี่ยเรียกว่าอยู่หมัดเลยครับเอาอยู่
ค่ะ เจาะกันตรงๆแค่ซองเดียวเท่านั้น
ครับ 1 ซองนะครับให้ดื่มน้ำตามมากๆช่วยได้แน่นอน
ตอน กลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืนทานกลางคืน
อย่าทานกลางวันนะมีผลไหม
ทานกลางคืนใช่ครับให้ทาน
ค่ะ
บวก8 ชั่วโมง
กลางคืน ให้ทานกลางคืน
ค่ะ
ระหว่างที่เราหลับมันก็ทำงานของมันอยู่พอตอนเช้าตื่นปั๊บ
อ๋อสบายเลย
สบายท้องไปเลย
โล่งสบายสะดือเลย
ใช่ครับบางคนอาจจะถ่าย2ครั้ง3ครั้งหลังจากทานแค่1ซอง
ค่ะ ค่ะนี่คือสินค้าตัวเอก
นะครับนี่คือสินค้า ตัวเรือธงของเราในปัจจุบันนี้
อืม
ครับ
และยังมีสินค้าเรือธงอีกหลายรายการ
ค่ะ อือฮึ
เช่นทางด้านหน้า
อือฮึ
สแควร์หรือนิวทริก้า
ค่ะ
ที่เป็นเรือธงเช่นเดียวกัน
อื
แล้วใน
ม
ทุกๆรายการ3รายการนี้ตอนนี้เราได้ใส่เทคโนโลยีลงไปด้วย
ค่ะ
อืม
คือ
คือใช้ FIR หรือว่า Far Infrared
ค่ะ
คือมันก็จะแตกต่างกับอาหารเสริมทั่วๆไปโดยที่มาสามารถที่จะเพิ่มพลังงานให้กับอาหารเสริม
อืม ค่ะ ค่ะ
3รายการนี้เมื่อเราดื่มเข้าไปเราทานเข้าไปเนี่ยระบบการทำงานการดูดซึมเนี่ยจะดูดซึมผ่านเข้าระบบ
อือฮึ
เส้นเลือด
อือฮึ
แล้วไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราในเวลาที่รวดเร็ว
ค่ะ
ทำให้เราได้สารอาหารอย่างเต็มที่
ครบสมบูรณ์แบบ
ถูกต้อง
โอ้โห นั่นหมายความว่าทานเซตนี้ไป
ร่างกายแข็งแรง
ดิฉันก็ดิฉันก็สวยกว่าเดิมสิ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ <laughs> นะคะ
<laughs> ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเรื่องของความสวยโดยตรงอีกที่ไม่ได้วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ก็คือมีหลายหมวดอย่างที่บอก5 หมวดหมู่นะคะเพราะฉะนั้นเราจะคุยเฉพาะสินค้าตัวเอง
มีหลายหมวดใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเทรนด์ของโลกก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคุณหมอมีข่าวดีให้กับสมาชิกอีกไหมที่นี่
ครับ เรามีข่าวดีแน่นอนในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้ในอีก 2 เดือนข้างหน้านั่นก็คือเราจะมีน้ำผักและผลไม้ที่สกัดแบบเข้มข้นด้วยเทคโนโลยีพิเศษ
ค่ะ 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 อืม
โดยที่มีผักและผลไม้ถึง120 ชนิดด้วยกัน
อยู่ใน
อยู่ใน
กล่องเดียวซองเดียว
1 ขวดเป็นน้ำผลไม้นะครับน้ำผักและผลไม้
หนึ่งขวดนะคะโห
ที่เรียกว่าใช้เทคโนโลยีพิเศษในการที่จะสกัดออกมาแบบเข้มข้น
ค่ะ กว่าจะรวมได้ 120เนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใช่ครับไม่ง่ายเลย ใช่
ครับ
อืมค่ะ
ครับและ story ดีมากเพราะว่า
ค่ะ
ใน1ขวดเนี่ยมีค่า ORAC หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในโลก
อืม
ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ที่สามารถเคลมได้และที่เหนือกว่านั้นก็คือมีสารที่เราเรียกว่า SOD หรือ
อือฮึ
Super Oxide Dismutase ที่ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้
อืม โอ้โห
และอยู่ใน
ขวดเดียวกัน
ขวดเดียวกัน
ทานเยอะไหมคะแพงไหม
ราคาไม่แพงครับ
ค่ะ
คุ้มค่าแน่นอน
ค่ะ
และใน1ขวดเนี่ยสามารถทานได้เป็นเวลา1เดือน
อ
และสามารืถตอบโจทย์ความต้องการในเชิงของการป้องกันในการฟื้นฟูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรับรองครับว่า
ม ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคนไทยที่ต้องการมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม ที่ดี ครบองค์เลยนะ
เซลล์ต่างๆแข็งแรงใช่ครับ
ค่ะ
จะออกมาเร็วๆนี้ที่ถือว่าเป็นสินค้านวัตกรรมในระดับโลก
ค่ะ ค่ะคุณนพกิจตื่นเต้นกับตัวใหม่ไหม
ครับ โอ้โหตื่นเต้นแล้วก็ มองเห็นถึงสุขภาพที่ดีขึ้นของคนไทยแล้วก็ของคน
อืม อ๋อค่ะ อือฮึ
AEC เลย
อือฮึ
ว่าถ้าตัวเด็ดนี้ออกมารับรองว่า
ค่ะ
ช่วยทำให้คนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวแบบตลอดกาลอีกหลายแสนคนเลยทีเดียว
อืมนั่นหมายความว่าตอบโจทย์ทุกวัย
นี่แหละ ใช่ครับ
ครับ
ในอา
มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจมากๆนะฮะ
ครับ
ในอาเซียนที่คุณคลุกฝุ่นอยู่เนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์ด้วยไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างตลาดตอนนี้
ครับ ตอบโจทย์หมดเพราะว่าเวลาเราคิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดหลักก็คือคิดเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
อืม
และเพื่อนมนุษย์เนี่ยก็คือเพื่อนมนุษย์ทั้งโลกนี่แหละเรายังไม่ได้คิดเผื่อมนุษย์ที่อยู่ดาวอังคารนะแต่ว่าในโลกมนุษย์นี่รวมหมดรวมหมด
ค่ะ <laughs> อันนั้นไปไกลนะ ค่ะ ค่ะ
AEC แล้วเขาพอเราแจ้งข่าวไปเขาก็ตื่นเต้นรอคอย
ตื่นเต้น
อ๋อรอคอย
ทุกคนรอคอย
ใช่ครับรอคอยนะ
สินค้าโอ้
ใช่ครับ
ได้ข่าวแว่วๆแล้วนะครับ
นะประมาณนี้
ก็ตื่นเต้นกันแล้ว
quickly quickly
ประมาณนี้เลย
เรียกหา
ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับเป็นมว้ยคึกกวักมือเรียกคู่ต่อสู้มา
ค่ะ อ่าค่ะค่ะค่ะในไหนไหนเราอยู่ในตลาดอาเซียนแล้ว
ครับประมาณนี้ ใช่ครับ
ครับ
วันนี้ครอบคลุมพื้นที่หรือยังคะคุณหมอ
ตอนนี้เราขยายไปอีก4ประเทศ
มีตั้งแต่
นอกเหนือจากประเทศไทยก็คือไทยแล้วไปพม่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วไป สปป.ลาว
อืม
ครับ
กัมพูชาแล้วก็เวียดนามก็คือ CLMV
อืม อ
อ่
รวมไทยด้วยก็เป็
ืม
า
น 5 ประเทศ
ครับ
CLMVT
ใช่ครับ
เดินตามนโยบายรัฐบาลเลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ
ครับ
ค่ะแล้วกระแสที่ไหนบูมบ้าง
ใน AEC ตอนนี้ในพม่าเราเติบโตดีมากนะแล้วเวลา Successmore ไปเนี่ยเรามีความมั่นใจในระดับสูง
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าปัจจัยอะไรที่จะทำให้ในแต่ละประเทศประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
ค่ะ
โดยที่เราต้องรู้ culture ต้องรู้ nature ของคนในชาตินั้นๆ
อืม
และเราไปด้วยความเข้าใจไปโดยความพร้อมในเรื่องของการสนับสนุนในทุกๆมิติ
อืม
ครับ
เข้าไปเราไม่ได้เป็นบริษัทที่มีแค่สินค้ามีแผนธุรกิจ และปล่อยให้เขาลุยทำ
ค่ะ
อืม
ธุรกิจเอง
อืม
อืม
แต่เราเข้าไป
อืม
ครับ
แบบจัดเต็มมีระบบพัฒนาคนเข้าไปด้วย
อื
และล่าสุดเนี่ย
อืม
มค่ะ
เราได้มีการจัดงานทั้ง Inspiration กับ Start Your Business with Y ที่เมียนมาที่กรุงย่างกุ้ง
ค่ะ
ผลเป็นไงครับ
ค่ะ
ลอง
โหสุดยอดเลยที่
สอบถามดู
คนพม่าเนี่ยตื่นเต้นกับโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตมากเลยเพราะบริษัทเครือข่ายดีๆเนี่ย
อือฮึ
เข้าไปไม่นานพอเข้าไปปุ๊บมันเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตแบบสัมผัสได้จริง
ค่ะ เหมือนกับว่าเขาตอบโจทย์
ใช่
เขาต้องการโอกาส
จากการจัดสัมมนาครั้งแรก100กว่าคนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ล่าสุดนี้4,000กว่าคน
ที่พม่าเนี่ย
ที่พม่าครับ
4,000 กว่าคน
นะคะ คุณคะที่นี่ปราบเซียนขายตรงมาแบบว่าหลายค่ายไม่ผ่านนะ
ใช่ ใช่ โห แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหม
อือ
แอร์ที่พม่าเนี่ยมันเย็นสู้เมืองไทยไม่ได้เพราะ4,000กว่าคนนี่ร้อน
ร้อนมาก
อ๋อเข้า
เขาพัด
ร้อนมาก
ขายไม่พอห้องไม่พอ
พัดแต่ไม่ไปไหนพัด
แต่คนพม่าไม่
ยังนั่งฟัง
พัดพัด
ไปไหนพัดตลอด
พัดไม่ลุกไปไหนเลย
นั่งฟังทั้งวัน
โอ้โห
ไม่มีแบบบ่นแม้แต่คำเดียว
อยู่ตลอดเช้า
ค่ะ
ใช่
จรดเย็น
อ่า
จนกระทั่งพอจบสัมมนานี่เขาเข้ามากอดเราสองคนโอ้ย
ค่ะ ดิฉันเห็นภาพนะ
ครับสุดยอด
แทบจะคุณจะไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
ใช่
ก็
ต้อง
ถูกต้อง
คืออยู่ตรงนั้นเลย
ยืนถ่ายรูปหลังจบงานเนี่ยประมาณ
กลูกัน
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมง
เป็นพระเอกไปเลย
ใช่ แล้วก็เป็นพระเอกในหัวใจพวกเขา
<laughs> ในหัวใจพวกเขา
รวมถึงคนไทยด้วยนะเรา
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นพระเอกในหัวใจเธอด้วย
ค่ะโอ้โห
นี่แหละคือ
มาถึงดิฉันเงียบเลยค่ะ
นี่
<laughs> ครับ
พม่าเขาเรียนรู้การ training ของเรารับรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เหมือนคนไทยไหม
เหมือนคนไทยเลย
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเขา มีแรงปรารถนาที่แรงกล้าในความตั้งใจที่จะเอาความรู้ให้ได้
อือหือ
และเอาความรู้ไปปฏิบัติแบบ100%นะรับปุ๊บปฏิบัติรับปุ๊บปฏิบัติ
อืม เร็วมาก
ใช่ครับ
เร็วครับ
โอ้
วันรุ่งขึ้นนี่ปฏิบัติทันทีเลย
พลังสูง
ค่ะ
จึงทำให้ชาวเมียนมานี่เป็นเศรษฐีไปหลายคนนะ
ครับประสบความสำเร็จ
อืม
ใช่
ในระดับดีเยี่ยม
ดิฉันเห็นWall of Fame ของคุณเนี่ย
ครับ
ครับ
เห็นรายชื่อไม่ใช่คนไทยเลย
มีคนพม่า
ประมาณเท่าไหร่
อยู่เยอะ นะครับน่าจะสัก
ค่ะ
ถ้าบน Wall of Fame ถ้าระดับ
ค่ะ
Diamond ตอนนี้น่าจะมีสักประมาณ 35% ถึง 40%
อืมอืม
ใน จุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
ครับ
คนไทย
ใช่ครับคนไทยก็ 55 ถึง
ต้องสู้ให้ได้นะ
60 นะครับ
มีโอกาสแซงคนไทยไหมเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าสูสีคนไทยก็ ก็
ก็ไม่แพ้เหมือนกัน
ไม่ยอม
ครับ
คนไทยก็ฟิตตลอด
ไม่ยอม
ครับ
อืมอืม
ทุกวันนี้นอกจากฟิตธุรกิจก็ยังฟิตร่างกาย
ค่ะ
หลายคนไทยก็ไปรวมตัวเป็นทีมฟุตบอลออกกำลังกายกันยกใหญ่บางคนก็ไปตีแบดไปกระโดดเชือกอะไรสารพัด
ฟิร่างกาย
ต้องแข่งให้ได้
เพื่อร่างกายฟิตและธุรกิจฟิต
พร้อม
ใช่ครับ
ด้วยไปด้วยกัน
อ๋อค่ะค่ะก็กลายเป็นว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่เราก็
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
คาดไม่ถึง
มันสนุก
ใช่ครับเราเข้าไปโดยการ
ค่ะ
สนุก
สนับสนุนในทุกๆมิติ
ค่ะ
จึงทำให้เราสามารถเติบโตอย่างแข็งแรงเพราะเป้าหมายคือ
อืม
ค่ะ
ยังเป็นเป้าหมายเดียวอยู่ว่า
อือฮะ
เราต้องการสร้างธุรกิจที่มั่นคงระยะยาว
อ่า
อืม
ทั้ง AEC
ใช่
หรือ
อืม
ครับ
ทั้งโลกในอนาคต
ดิฉันชอบที่คุณให้สัมภาษณ์บอกว่าปักธงที่ไหนนั่นคือชัยชนะ
ใช่
ใช่ครับ
ที่เมียนมาก็เป็น number one แล้ว
ทำไมต้องกล้าประกาศขนาดนั้น อืม
ไอ้ number one นี่มันได้มาเป็นผลพลอยได้นะ
อืม
แต่สิ่งที่เราทำจริงก็คือเรายกสิ่งที่ดีๆไปจัดเต็มให้
อือฮึ อืม
พอจัดเต็มให้ปรากฏว่ามันเติบโตเติบโตเติบโตแล้วมันขึ้นอันดับหนึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ละ
ครับ
ต้องยอมรับโดยปริยาย
<laughs> มันเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องเดินต่อ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วในสิ้น
แต่สิ่งที่เราโฟกัสก็คือเราจัดเต็มในสิ่งที่เราควรทำและต้องท
ครับ
อื
ำเพื่อทำให้
ม
ครับ
คนเปลี่ยนมีประสบการณ์
อือฮึ
ชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่เราโฟกัส
ค่ะ
ตอนนี้มี3 สาขา
ค่ะ
ครับ
แล้วในพม่านะครับแล้วเราจะขยายอีก2สาขาก่อนสิ้นปีนี้รวมแล้วเป็น5สาขา
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะหลังจากพม่าแล้วประเทศถัดไป
ครับ
ที่จะจุดพลุ
สปป. ลาวเราเปิดแล้วแล้วก็
สปปลาว
ประเทศที่กำลังรอทุกๆอย่างให้ พร้อมที่สุดนั่นก็คือเวียดนามมีประชากรอีกเกือบ
ค่ะ เวียดนามค่ะ
อืม
100ล้านคน
ครับ
ที่รอเราเนี่ยครับไปมอบ
อืม ค่ะ
ครับอืม
โอกาสแล้วก็ สร้างให้มันเป็นจริงขึ้นมาในการสนับสนุนคนเหล่านั้น
ค่ะนั่นหมายความว่าอาเซียนไม่น่ากังวลแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ตลาดโลกคุณลุกคืบบ้างไหม
ครับ
ดิฉันอยากทราบ
ในอนาคตอีก 2-3 ปีข้างหน้า
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยประกาศกันอีกครั้งหนึ่งแจ้งข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไร
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้เราเตรียมแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ระดับโลก
นะครับ ครับ
อืมยังไงคะ
ด้วยการ
เรื่อง
จุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ให้เป็นแบรนด์ระดับโลกเนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่แก่นความคิดของแบรนด์ก่อน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่งงๆชีวิตแล้วจะสร้างแบรนด์ได้
จะตุ้มไปเลย
ใช่ครับ
ครับ
วางตำแหน่งแบรนด์ก่อน
แบรนด์ของเราวางตำแหน่งว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจเครือข่าย
อืม ค่ะ
แต่เราอยู่ในธุรกิจเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนด้วยเครือข่ายเครือข่ายเป็นเครื่องมือแต่ธุรกิจหลักของเราก็คือทำให้ผู้คนเปลี่ยนชีวิตเมื่อ
อืม ค่ะ
ทำให้ผู้คนเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเราก็ปักธง
อืม อืม
ความเชี่ยวชาญหลักของเราเนี่ย
อือฮึ
คือเราเป็นเจ้าแห่งการพัฒนาศักยภาพมนุษย์
ค่ะ
และเจ้าแห่งการขับเคลื่อนผู้คนด้วยจิตวิญญาณ
อืม
นั้นปีนี้จึงเป็นปีที่เรียกว่าผ่องถ่ายจากสปิริตระดับองค์กรไปสู่ระดับจิตวิญญาณของแต่ละคน
ค่ะ อืม
มันจึงทำให้คนเนี่ยเราเต็มไปด้วยผู้คนที่ทำสิ่งที่นอกเหนือจากทำเพื่อตัวเองเท่านั้น
ค่ะ
เราทำเพื่อให้ผู้คนประสบความสำเร็จเราทำเพื่อทำให้สังคมนี้มีการแบ่งปันมากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
พอเรามีมากขึ้นเราก็แบ่งปันคืนสังคม
อืม
ค่ะ
เมื่อเรามีแก่นความคิดแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะระเบิดจากข้างในออกมาเป็น inside out
ตุ้ม เลย อืม
ครับ
ไม่ใช่ outside in ไม่ใช่ไปดูว่าคนอื่นเขาทำยังไงแล้วเราก็มาทำถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ใช่ตัวตนของเรา
ค่ะ เราจากข้างใน
มันจะดูแบบ
อืม
จะได้ ไม่ยาวไม่นานนะฮะ
fake fake ดูแบบ fake fake
ค่ะ
เที่ยวนี้ inside out เป็นแบบนี้แหละ ฉันเป็นแบบนี้
ค่ะ
ฉันเป็นแบบนี้
คือเป็นแบบนี้เลย
และ แสดงออกไปช่วยเหลือผู้คนผู้คนข้างนอกก็จะเห็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลายคนก็ต้องการเป็นคนแบบนี้ มีคุณค่าแบบนี้
อืม ค่ะ
มีความสำเร็จ มีจิตใจที่ดีไว้วางใจได้ มีความซื่อสัตย์และพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
แบ่งปันคืนสังคม เราก็จะมีผู้คนเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จด้วยคุณค่าแบบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือผู้นำรุ่นที่เรามามีอยู่ตอนนี้
อืม
หลายแสนคน แต่มีคนที่สำเร็จระดับสูงเนี่ยหลายร้อยหลายพันคนกลุ่มคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตัวแทนแบรนด์ละ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขาเสมือนหนึ่งเป็นชีวิต
อ๋อ
เป็นแบรนด์ของ
ของแบรนด์
Success
อืม
ออกไปอยู่ตำบลไหนเขาก็สื่อถึงความเป็น
More
Successmore
ค่ะ
ที่ทำให้ผู้คนที่ต้องการความสำเร็จเนี่ยสามารถเดินเข้ามาหาเขาได้
อืม
แล้วเราก็จะมีกลุ่มคนที่มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะดิฉันเข้าใจแล้วเป็นการ
ครับ
PR แบรนด์ผ่านคน
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
แล้วพูดออกมาจากใจ
ใช่แตกออกไป
นี่คือความจริง
แตกหน่อออกไป
อ
ด้วยคืวามเป็นตัวตนแบบนี้
มค่ะ ค่ะ
ในโลกมนุษย์เนี่ย
อือฮึ
มีคนที่ต้องการความเป็นพวกของความสำเร็จอยู่เยอะ
อือฮึ
บางทีเราใส่กางเกงนี้
ค่ะ
เราสรุปว่าเราคือพวกของคนที่เท่ที่
ค่ะ
อ่า
สำเร็จแล้วเขาก็จะซื้อกางเกงนี้มาใส่
ค่ะ อืม
แต่ที่ Successmore เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของคนสำเร็จคนมีพลังคนมีน้ำใจ
ไปด้วยกัน
คนพัฒนาตนเติบโตต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณต้องการเป็นคนคนนี้เข้ามาเลยเข้ามาเลยที่
ค่ะ
ที่นี่เลยครับ
เรา
ที่นี่เลย
Successmore
นี่คืออารมณ์ที่เป็นอยู่ที่ Successmore
ไปด้วยกันค่ะ
ใช่ครับไป
ครับไปด้วยกัน
ค่ะ
ด้วยกัน
เป้าหมายพันล้านพอไหมหรือมากกว่านี้สิ้นปีนี้
พันล้านเราอับ
ข้ามไปแล้ว
ถึงตั้งแต่ปีที่แล้ว 1,300 ล้านปี
อืม
ไม่พอละ
นี้ตั้งเป้า 1,800 ล้านคิดว่าเกินแน่นอนทะลุไปถึง
1,800 ล้าน
2,000
2,000 ล้านนะคะนี่คือคำตอบของ
ครับ อ่า
ครับ
Successmore ดิฉันยังตกหล่นอยู่ที่พันล้านนะคะก้าวไปไกลแล้วนะคะกับ
ครับ
ครับ
สองท่านนี้ค่ะ คุณนพกิจแล้วก็นายแพทย์สิทธิ์ทวีค่ะต้องขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพบกับรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสามคนขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ